อันนี้อะไรอ่ะ
ฮะ อันนี้พริก
พริก
พริกปลาทู
ปลาทู
นี่เป็นสตอ เป็นสตอนี่
แมงดา
พริกแมงดาเออลืม มันมีสองอย่าง
อืม
มีบักแตงบ้านเฮามีสตอ แกะแล้วกรอบๆที่เป็นนี้ก็มีนะพ่อ
ซุปเห็ดเหรอ
โอ้ยซุปเห็ดใส่อัน มือเจ้าน่ะแม่พ่อใหญ่เอาซ้อนสดเอาบ่คือ ซ้อนสด ซ้อนสดเอา เผ็ดแห้งบ่
อืม
ฮะ
อร่อย
อร่อยสตอมักสตอเด้อบ่านี่ บักแตง
เผ็ด
เผ็ดหลายบ่
อืม
เผ็ดหลายบ่พ่อใหญ่
อืม
เอาข้าวเหนียว ซ้อนตักเอา เพราะว่ามันมี บอกไอ้ซ้อนก็บ่ซ้อนนี่มักหยุ่มโอ้ย มันคือบ่ล่ะพ่อใหญ่ ซุปมะเขือจะเผ็ด แม่ใส่พริกไปเยอะไปหน่อย ก็กินบักแตงเอา กินสตอเอาพ่อสตอ เผ็ดแห้งบ่
อร่อย
ฮะ
อร่อยทั้งหมด
อร่อยทั้งหมด
อืม
ยี่ก็ไปซื้อ ก็สั่งแม่ไม่ให้ซื้ออาหาร แก้วก็หูว่ามันเผ็ดก็กินแต่แก้วได้หยุมเอาหยุมเอาโอ้ย กินแตงกวาถ้ามันเผ็ดอะ
อืมเผ็ดนี่เผ็ด
อ๋อ อันนี้ก็ซดเอาหน่อยๆนี่ซดเอาจะไปคุยหลาย ซุปเห็ด ใส่หลายอย่างอยู่นะ ใส่ถั่ว ใส่ แซ่บบ่ใส่ปลาร้า
โอเค
แซ่บแซ่บบ่
ใช่แซ่บแต่ผมไม่ใช่ คนเอก
พระเอก
พระเอก
พระเอกยูทูบเบอร์
อืม
โอเคขอบคุณค่ะ
อืมขอบคุณครับ
เอา บาดนี้กินบ่ให้ทายได้บาดนี้ วันนี้ มาดามลาดพร้าวก็จะมาซุป มะเขือ นี่มะเขือต้มแล้ว นี่จะเป็นน้ำพริก น้ำพริกแมงดาอันนี้ น้ำพริกแมงดา ตัวนี้จะเป็นน้ำพริกปลาทูตำแห้งมา ผักของเรามาแล้วค่ะ ผักของเรา ผักสด นี่เป็นเห็ดนะ พี่ราตรีก็จะสอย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 ไปต้ม แล้วก็จะซุปใส่มะเขือนะคะ นี่ถั่วต้มเราก็สอยสอยสอยเอาไว้ซุปใส่กันนะคะ ให้นายฝรั่งกิน เครื่องก็จะมีประมาณนี้นะ ข้าวคั่วหัวหอม เตรียมไว้แล้ว จัดไปค่ะ ซุปมะเขือใส่เห็ด แซ่บนัวเลยค่ะ ข้าวคั่วนะคะ พริกป่น น้ำปลาร้า น้ำปลา น่า
กินผักเยอะๆนะคะ กินผักและไข่ด้วย
พี่น้อง กินผักและไข่ด้วย จินตนาการเอาเองนะคะ ต้องมีผัก มีแตงกวาของลีน่า อันนี้จะจินตนาการเอาเองนะคะ นี่เป็นผักชี กินผักและไข่เยอะๆนะคะ มีไข่ มีผัก
ขอบคุณค่ะที่ดูวิดีโอของลากี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ